สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ตื่นมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ ตื่นมาตั้งแต่ ตี 1:30 ตื่นขึ้นมากลิวปลา พอทำเสร็จก็จะไปเตรียมจัดใส่กล่องข้าวนะคะ ระหว่างกลิวปลานี่ฝนก็ตกนะคะ ตกเบาๆ เมื่อวานได้ลงผักกวางตุ้งได้ 1 2 3 4 4 กล่องนะคะ เพิ่งลงเมื่อวาน ต้นเล็กๆเนี่ย นี่เป็นกวางตุ้งนะคะ นี่คือจะเพาะในดินก่อน ทีนี้พอเขาโตประมาณเนี้ย แล้วก็ถอนขึ้นมา แล้วก็ใส่ในฟองน้ำ แล้วมาลงกล่องได้เลย ผักสลัดก็กำลังโต ลงเม็ดนิดๆไม่แรงนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เวลาเราทำข้าวจัดข้าว ตัวนี้เสร็จแล้วก็ จะได้จัด อีกเมนูหนึ่งไปเลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวไก่อบ ระหว่างทำเมนูนี้อยู่ก็อบไก่ไปด้วย กว่าจะจัดเสร็จก็อบไก่เกือบจะเสร็จพอดี แล้วก็ได้ทอดไข่ดาว อะไรที่สามารถทำพร้อมกันได้ก็ทำไปเลย เพราะว่าได้ไม่เสียเวลา พอทำข้าวเสร็จก็ไปส่งข้าวเรียบร้อยนะคะ ส่งเสร็จก็จะไปเดินออกกำลังกายที่สวนสุขภาพต่อ มาเดินเล่นที่สวนสุขภาพนะคะ สวนหลวง สวนเฉลิมพระเกียรติ มีคนเข้ามาออกกำลังกายกัน วันนี้เป็นวันหยุดราชการก็จะมีคนเยอะหน่อย แต่เราปลีกตัวออกมาด้านนี้ บรรยากาศดีมากเลยเช้าๆ ไม่ใช่เช้าเท่าไหร่ 8 โมงได้แล้วตอนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะ นกเยอะมาก มีต้นหญ้าสวย เนี่ยดอกอันนี้ดอกหญ้านี่สวย เนี่ย เต็มเลย ดอกหญ้าสวยมากเต็มขึ้นเต็มเลยนะคะ เต็มเลย ดอกไม้ธรรมชาติ นี่ถ้าเราลอยแล้วเป็นมงกุฎนะ มงกุฎสวมใส่น่าจะสวย เดี๋ยวจะลองทำดูสักอัน สวยอะ่ะ เดี๋ยว ลองถอนออกมาทำเป็นมงกุฎสิได้ไหม <laughs> ทำไปเรื่อย ทำเป็นมงกุฎ ดอกหญ้าเต็มเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พาเพื่อนเดินชม ต้นไม้ ดอกไม้ ดอกหญ้า นกเยอะมาก เดี๋ยวจะไปซื้อปลาต่อนะคะ จะไปแมคโครก่อน